ที่เธอไม่ได้รัก
เฮ้ย
สักพักเธอคงจะขว้างทิ้ง
เฮ้ย
ร้องให้เด็กมันฟัง นกน้ำเพลินตา
สมิหลาเพลินใจ
เมืองใหญ่สองทะเล
เสน่ห์สะพานปลา
ศูนย์การค้าแดนใต้ตบมือสิจ๊ะ รออะไรอยู่
รายการอะไรคะ
บอยนานาพารีวิว แก้มจะเลือกคำกิริยาหรือว่าเลือกเครื่องครัว
กิริยา
กิริยา
verb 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 verb
เอานักร้องดีว่านี่ไปเก็บก่อนเลย ดึงดึงภาษาใต้เนี่ย
เอาชักชัก
โนโนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พอกพอก สีน้ำตาล
สีน้ำตาลมีคนคนฮิตๆกันเลย
ใช่คนที่ดีนะ
มีคนฮิตๆป้ากมากไข่ไข่กับกีวีอัน
เออไข่ไข่กีวี
แล้วเจ๊ทายทำไมอ่ะ
แล้วแกถ่ายทำไม
มีคนมีคนมีคนเปิดออกมา
ลูก
สีแดง
เงาะ
งา
หมอตาลหมอตาล
เงาะเรียเลย
หมอตาล ภูเก็ตภูเก็ต ได้เอาเงาะอาสาอุ้ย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  ถูกใจต้องถูกกัน
ทำแรงท้องหูล้นเลย
ท้องม้วน
ทีนี้เข้าเรื่องของเราที่มาวันนี้ก็ต้องมารีวิวหน่อยนะฮะน้องเกดนี่ก็เป็นคุณครูสอนร้องเพลง แล้วก็รู้หรือยังว่าลูกสาวของนานาเนี่ยใครเป็นครูสอนร้องเพลงบีน่าถึงได้ร้องเพลงเพราะขนาดนี้ทั้งๆที่คุณแม่เนี่ยไม่มีจังหวะในหัวใจเลยแค่หายใจก็ผิดจังหวะแล้วว่างงใจมาก
บอย
ไม่แม่ไม่
แค่เสียงหัวใจมันบอก
เออ
เลยเลยอ่ะ
แต่ฉันก็ยังมั่นใจ
แต่ฉันก็ยังมั่นใจ
ว่าต้องใช่เธอ
ว่าต้องใช่เธอ
เออ ได้อยู่นะคะ
นางฝึกร้องมาแน่ๆเลยอะแต่ก่อนไม่เคยรู้เลยว่านางร้องเพลงได้
ความฝัน
We belong together
ยังไงแม่ เออความฝันแม่บอกไปความฝันคืออะไรแม่
ความฝันจริงๆอะอยากเป็นนักร้องแต่เด็ก
อ่า
จริง ๆ สมัยก่อนแม่ก็ให้เป็นเวลาเขามีงานแบบสมัยก่อนแม่อยู่ในสมาคมอิสลามใช่ไหมเขาก็จะมีอะไรอะงานมัสยิดงานขึ้นมัสยิดอะได้ร้องใช้ใช้ชุดลายเชื้อ เอวลอยกันเลยเทปีหน้าโชว์กันเมย์ใช่มาแล้ว
เอาเสื้อ crop เสื้อ crop เหรอ
นี่ไอดอลคือแม่พึ่งพุ่มพวงใช่ไหมอะ
ใช่สมัยนั้นยุญาติเยอะ
แก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันไหม
ใช่ก็เลยว่าเออพอตอนนี้แม่ก็ทำไม่ได้เลยให้บีน่าสานฝันแม่
แค่นางหายใจออกมาก็เพราะแล้วอ่ะทำไมมันดูแบบต่างจากแบบฉันเนี่ยฝึกร้องมา
เอ้ย
ยี่สิบ
ลอง
อ่ะร้องเลยแม่
แมลงเม่าเหงาใจได้ไหม
ได้เลย
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมลองเล่นกับไฟบินเข้าไป คิดเพียงปีกที่ติดไฟนั้นมันสวยงามไม่เคยแกละเธอไม่ห้ามเลยเหรอร้องให้จบเพลงเลยเหรอ
ต้องห้ามเหรอ
คุณครูคะคุณครูคุณครูคอมเมนต์หน่อยคุณครูคอมเมนต์หน่อยค่ะ
จริงๆนะพี่บอยเป็นคน project เสียงดีมาก
เอ
เสียงแบบดังกังวานก้องกังวาน
อ
อันอันนี้พูดเล่นหรือพูด
อืม
พูด
เอาใจ
อ่ะ
จริง
เอาจริงๆโอ
นี่น้องพูดน้องพูดจาก
ไม่เรา
เคโอเค
จริง
พูดจากเสียงที่
ใช่
ออกมาคือพี่บอยเป็นคน project เสียงดีถึงได้เป็นดีเจอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่อันดับต้นๆเล
โอ้โห รออะไรกันอยู่เลยจ้าตบมือสิที่บอกว่าเสียงพุ่งเนี่ยพุ่งสู้จมูกพี่ได้เปล่า
ย
อันนี้ต้องยกให้จมูก
แต่สังเกตนะตอนนี้บอยแสดงอาการอะไรไม่ได้คิ้วบอยบล็อก
ทำไมอ่ะ
นี่
อ๋อฉีดมา
อย่าพูดว่าฉีดนะพูดว่าเติม
อ๋อเติม
พอ
เติม
มา
มันพอมันพรองก็ต้องเติมที่บ้าน
แต่ไม่รู้
เออ
ซ้อนมา
ก็คือธรรมชาติแหละ
มันพร้องแปลว่ามันพื้มันพร้องมันแปลว่า
มันพร้องมันมันมันขาด
มันแบบมันลดน้อย
ใช่มัน
อ่
ลงเออมัน
มันน้อยลง
ขาดมัน
ขาด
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 า
ลง
ของขาดของ
เออเออเออ
พร่อง
ขาด
ก็ต้องเติมนะฮะ
เออเออ เอาอย่างนี้ดีกว่าแก้มมาทั้งทีแล้วต้องให้แก้มร้องเพลงร้องยังไงก็ได้ให้ดีกว่าเมื่อกี้ที่พี่ร้อง
อืม อ่า
อายา
ไม่กล้าเลยอ่ะยากมากเลยอัน
ยากนะ
ยากเลยแม
นี้คือเป็น unique ไปแล้วว่า
่ จริง
พี่ก็เข้าใจ
ทุกคนน่ะทุกคนมีสไตล์ของตัวเองพี่
ใช่
เออ
นานาเพราะฉะนั้นเอาเพลงอะไรดีกว่า
ดีดีดีกว่าบอยหน่อยดีกว่า
อ่า
เออเออเออ
ยากอีกอ่ะ
เอายากอีกเนาะ
เมื่อกี้คือแบบมันเรียกได้ว่า masterpiece อ่ะ
สอนสอน
สอนเขาสอนเขาสอน
โซรา
ก็รู้ฉันรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยัง
เดี๋ยว ขอโทษค่ะไฟไฟคืออะไรอ๋อ
<laughs>
ว่าไฟ
ไฟ เออ
เออ
มันเป็นสำเนียง
ลิ้นลิ้นเปื้อนเนยลิ้นเปื้อน
ใช
แล้ว
เนย
่
ก็มันร้อนนี่จะมันร้อนธรรมดาก็ไม่ได้นะต้องกระดกลิ้นขึ้นมาเหมือนตัว
มันร้อน
อา ไง
มันร้อน
ร้อย
มันร้อน
เออ
โอ้ยอ่ะ
ก็ยังจะยอมลองเล่นกับไฟ
แม่รู้จัง
เออ
ไม่พอมันจะ linking เวลาร้องเพลงต้องมีการ linking ใช่ไหมใช่
ยิงกิ้งกันเลย
บินเข้าไป
เออ
เห็นไหมไฟกับไฟ ได้ความรู้ใช่ไหม
ตอนนี้ตากล้องไม่สามารถถ่ายได้อ่ะทีมงานไปหมดแล้วพี่บอย
ถึงขนาดต้องใส่แว่นเลยเหรอ
แล้วถ้าพี่บอยร้องเพลงสากลอ่า
ใช่ไหม โอ้
แร่แร่ร้องแร่
เมื่อไหร่แก้มจะได้ร้องนี่มันได้ร้องไล่เพลงแล้วเนี่ย
ทำไมร้องคาราโอเกะนี่ฉันแบบคลองไม้เลยจ้า
ใช่
ฉันฉันเข้าใจ
โอเค พี่จะร้องเพลงที่
เอาร้องอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอสืบยังให้ฉันร้องอยู่ไหม
ลองได้ลอง
ลองลอง
โอเค
ลองอยาก
ลองลอง
มันเป็นเพลงที่พี่ตอนที่พี่แบบว่าอ่อถือถุงโชคดีเดินมาที่บขสหมอชิดตอนนั้นเนี่ย
ฟัง
อ่าโอเคโอเค
นะคะพี่เดินทางมาจากสายใต้ลงที่สายใต้
อ่าอ่าอ่า
นะครับตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เพลงนี้มาเลย
มา
อ่าอ่า
มามาพร้อมสายฝนเลยนะฮะ
อ่า
มาเลย
นี่
ก็กล้องกำลังกับ follow เท้าบอยอยู่
เออ
ค่อยๆขึ้นหน้า
ค่อยๆทิวขึ้น
ทิวขึ้นหน้า
อันนี้เป็นเพลงสากลใช่ไหมโอเค
เอาเร็วๆเข้า
That the hero comes along but the hero carry on ฟังออกไหมเพลงอะไร
ฟังฮีโร่
ฮีโร่ไงคะ
ไอ้ยักษ์ร้อยกันตบมือ
แม่แกล้งเมื่อกี้อะ
แม่แกล้งแม่แกล้ง
จริงๆแล้วพี่บอยร้องร้องเป๊ะแต่เมื่อกี้ก็คืออยากให้เราทายเพราะยัง
ใช่ ใช่
อ่า
ติดมาจากเกมอยู่
จริง
<laughs> นี่ขอฮีโร่สักท่อนหนึ่งได้ไหมท่อนที่พี่ร้องตะเกีย
ได้ Then a hero comes along with the strength to carry on and you cast your fears aside and you know you can survive
เอ
You can survive นะคะ
อีกเพลงหนึ่งที่พี่ชอบมากตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆเนี่ย
นั่นแหละ
นี่เรานั่งกันอย่างนี้เลยเนาะ
นั่งพับเพียบแล้วนะ ยกเริ่มยกขาละเริ่ม
ยกขานั่งพับเพียบแล้วเลย
แล้วนะ
หาซาดมาปูตานุ่มจงนุ่มจากนุ่มพิมพ์มัน
หาซาด
น้ำครอกน้ำครอกกัน
โอ้พนันเลย ซาจูดซาจูด
ซา
ซาจูด
เสื้อเสื้อ
เออใช่
ไม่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 ถึงว่าถึงไอ้นี่หรอพิกชิงเบรดหรอแต่ว่ามันต้องนุ่มล่านุ่มจากพนันเลย
หนังกันได้ครบเลยนี่นะ
นั่นแหละ
เอออ่ะอ่ะ
หายฉันเหนื่อยจังโซซ่องพี่น้องนี่ชาติ
เมื่อยกามมากเอาจริง
มา
ตอนที่พี่บอยเนี่ยนะครับ ตอนนั้นคือเดินทางจากภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพใหม่ๆเพื่อตามหาฝัน
ยังอยู่ซีนนั้นนะ
ฝันที่พี่ไม่เคยฝัน
เอาไปเองแล้วเบอร์เอาแม่ไม่หยุดแล้ว
ฝัน
ที่ไม่เคยฝัน
ฝันที่ไม่กล้าฝัน เป็นฝันที่ไม่คิดจะฝัน
เออ
สรุปคือไม่ได้ฝัน
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่พี่ชอบมากๆเลยนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นสงครามนะครับเอ่อกองทัพญี่ปุ่นอ่ะเก่งมากเลยนะฮะในร้องให้ฟัง Yeah How Do I Live จาก LeAnn Rimes นะฮะ
แม่แม่ lip sync เลยเดี๋ยวหนูร้องให้แล้ว
How do I live
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะร้องไห้แล้วแก lip sync เข้าใจไหม
อ๋อเหรอโอ้
หนึ่งสองสาม
How do I live อ๋อเหรอ
หนึ่งสองสาม
How do I live without you? I want to know. How do I breathe without you? If you ever go, how do I ever, ever survive?
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่จบ How do I, how do I, how
โอ้ how do I live
แล้วโอ้ยาวจัง
จริงฉันก็ลองงับ ลองงับ
เธอ เธอร้องคู่อยู่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค โอเค
How do I, how do I, oh, how do I live, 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 live ค่ะ live live ได้แล้วได้
เชิญสลีฟด้านโน้นนะฮะ ชอบมากเพลงนี้ชอบมากจริงตบมือครับ แต่ว่าตอนที่แบบว่าลากเสียงตะเกียฉันนึกว่าองค์ลงฉันแล้ว นึกว่าพระแม่จะประทับฉันแล้วตะเกีย
จะลงตรงนั้นเลย
ฉันสั่นใหญ่เลย
ร้อยนะ
ใช่เพราะว่าเทคนิคการร้องเพลงงั้น ถ้าเกิดว่าอยากจะ vibrate ใช่ไหมมีการแบบสั่นระริกเหมือนงูหางกระดิ่งนะฮะถ้าดูเทคนิคของมาริอาแครี
มาริยา
มาริยา มาริยานี่คือ มาเรีย Mariah Carey
Mariah.
นั่นแหละนะฮะ
That's right.
ออกเสียงคล้ายๆกับถั่วปากอ้า ให้ออกเสียงเป็นมาริอานะฮะ
ชัวร์ปากอ่ะ
มาเรีย มาเรีย
แก ฉันว่าพอแล้วตะ
เช่นสุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆ คืออยากโชว์เทคนิค
ได้
นะฮะ
ได้แม่หนู
ไม่เป็นไรแม่ปล่อย
เช่น
ไม่รีบหนูชอบมากเลยอะ
เพลงที่นานาร้องตะกี้นะฮะ We belong together เห็นไหมมันจะมีความสั่นแล้วก็เนี่ย acting ก็จะสไตล์อย่างนี้เห็นไหม
ไม่เคย
เห็นอีตา
อ้าว
เห็นไหมอีตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาทำยังไงอะทำยังไงคุณครูทำยังไง
อ๋อหมายถึงว่า Mariah Mariah Carey
ใช่ มาริอา
แม่แม่แม่มาริจะ We belong together
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ฉันก๊อปปี้มา
เราต้องแบบมีท่าเขา อันนี้อันนี้มารายหรือว่าบริตนีย์สเปียร์
I can I can
อ่ะลอง
ได้ไหม
สมมติเพลงเพลงไหนอะสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวลองเป็นศิลปินหลายคนทำได้
อ๋อจริงเหรอ
ไม่เคยไม่เคยโชว์พันนันที่
อันนี้โชว์เฉพาะรายการบอยนานาพารีวิว
ใช่ให้แก้มให้แก้มคิดเลยให้แก้มคิดเลย
เพลงสมมติว่าเป็น My
Oops I did it again
อ่ะได้ได้
ได้เลยนะไอ้ยา
ซื้อ
เราไม่ค่อยเป็นนะ
ซื้อเพลงนี้
อ่ะอืมอ่ะเอาเพลงอื่น
ได้แค่ถ้า Oops I Did It Again ร้องเป็นบริตนี่เลยได้ไหม
ไอ้ยาอยากฟังอยากฟัง
แบบนิดหน่อยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออลองตั้งลองนะ
ลองตาลองตาลองได้แหละปะ
ได้ได้
อืมได้ได้ได้
แม่แม่เร่งนานี่ตาย
เดี๋ยวลองต้าแปลว่าอะไร
ร้องเลย
อ่า
ร้องปะร้องเลยนะคะ
อืม
Oh baby baby I want you to know ผสม
โอ้ได้ว่ะได้ตบมือสิจ้ารออะไร ต่อไปนะครับ
เมื่อกี้ผสมผสมอีกหนึ่งคนนะเมื่อกี้
ใช่ลาว
ไมเคิลแจ็คสันด้วย
โอ้ย that's right นั้นนั้นพี่ขอแบบ พี่ขอแบบ
ไม่ได้นะ
นั่นพี่ขอแบบ อ่ะทางนี้ก่อนก็ได้
ทางนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไปทางนี้
เป็นคริสติน่าอากิเรล่า
Oh, yeah,
มาแล้ว
โอ้ชากิรา
อืม
Whenever
อืม
whenever whenever
เซลินดิออน
ได้ได้ได้ซิลินดิออนเนี่ยเขาจะเป็นคนแคนา Canadian ป่ะ
Canadian
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีสำเนียงของ
นิดนึง
ครับผม
Every night in my dream
โอ้
I see you I feel you
ว้าว
near far wherever you are
ว้าว
ไอ้นี่เลยนี่ไอ้นี่ไอ้เลยไอ้เลย
ทำให้รู้เลยว่านี่ซิลินดิออนนะโอ้โอ้อยู่
มือก็ต้องบันนี้แล้วบันนี้บันนี้อ่า
ข้อเป็นเพลงตัวเองแล้วลงไล่คนได้ไหม
อ๋อได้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 
เดี๋ยวเป็นแก้มวิชญานีก่อนนะคะ
ซิงเกิลล่าสุด
ก็เพราะรักคำเดียวที่ทำให้ใจของฉันมันพังก็เป็นคำถามในใจว่าฉันยังคงต้องรักอยู่ไหม
อารีนาแกรนเด
บอกถ้าฉันอยู่
อมิตาทาทายัง
แล้วถ้าฉันอยู่เพียงลำพังแล้วมันไม่เป็นอะไร
คริสติน่าอากิล่า
จะรักทำไม
พี่ใหม่เจริญปุระ
รักไปทำไม
โอ้
เฮ้ย
เออได้อยู่
ตบท้ายด้วย ลุลากัญญารัตน์
ก็เพราะรักคำเดียวที่ทำให้ใจของฉันมันพัง
มาชาวัฒนพานิช
ก็เป็นคำถามในใจว่าฉันยังคงต้อง
เฮ้ยเหมือนอะ
เหมือนมากอะแกตบมือสิรออะไรเฮ้ยทำไมเธอเก่งอะให้น้องเกดฝากนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นทั้งคุณครูสอนร้องเพลงนะฮะ
แต่งเพลงด้วย
แต่งเพลง
เพลงด้วย
ด้วยกำลังจะมีโปรเจกต์อะไรมาฝากคนที่กำลังชมเราอยู่
ตอนนี้ก็กำลังทำโปรเจกต์ทำเพลงตัวเองนะคะ แล้วก็มีสอนร้องเพลงค่ะ แล้วก็ทำกับข้าวทำแกงใต้เหมือนพี่บอยอะไร
ยังยังไม่เลิกอีกของพี่เจ๊งแล้วนะ
ไม่อันนี้
ห้องน้องห้องน้องทำตามทำตามอารมณ์
ความสุขเขาเวลาคนกินแล้วอร่อยนั่นแหละคือที่สุด
ใช่ แม่มีความสุข
ทำน่ารัก
เอาความสุขไว้ว่า
ใช่
ไว้ก่อน
ถูกก็ยังไงก็ติดตามไอจีของน้องเกดเกดจิน
ใช่
ใช่ค่ะ
ภา
แล้วก็สอนร้องเพลงนะ
สอนร้องเพลงนะคะ
สิทธิ์โปรดคือคุณบีน่านะคะ
แต่ว่ารักทุกคน
รักทุก
รักรักลูกศิษย์ทุกคนนะคะ
รักทุกคน
อ่ะตัดภาพมาที่น้องแก้มบ้างฝากอะไรนิดนึงกับแฟนๆ BoyNana พารีวิวค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ทำเสื้อการกุศล
อ่า
เป็นมันไม่ถึงกับการกุศลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแก้มอ่ะ จี ดับเบิลยู ซี วาย เอ็น X กับ Tube Gallery นะคะซึ่ง
อ่ะ
Tube Gallery เป็นแบรนด์แบรนด์ดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทย แล้วก็เป็นคนที่ทำชุดให้แก้มตั้งแต่เดอะสตาร์เลย
อ่า เห็นละเห็นละ
ใช่ใช่แล้วเสื้อเนี่ยเป็นลาย limited ก็คือลายของ Alien Marvel เป็นแมวของเราสองคน แล้วก็แก้มเอาไปให้มูลนิธิต่างๆ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี ของแก้มแล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วก็ผลงานเพลงนะคะ มีให้ฟังแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่
แล้วแล้วรายการอะไรนะรายการแก้มวิสวิสอะไร
ความแก้ม แก้ม
เห็นไหมฉันเป็นแฟนครับเธอฉันจะชงไอ้เธอว่าไอ้เธออีแรงรายการนี้
นั่น
แก้ม
แหละดูน่ารักจัง
ช่วงนี้ตาเล้ง
ช่วงนี้
ตา
ความแก้ม X Her Favorite People
Yeah
ค่ะ เป็นรายการที่ร่วมกับทาง True ไอ ดี นะคะ แล้วก็ทางช่องวัน สามสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เป็นรายการที่จะได้มา Exclusive ว่าในแต่ละในแต่ละวันที่แก้มไป หรือใครเป็น X คือ X favorite people ก็คือคนที่แก้มชื่นชม
ขอเป็นได้ไหมอ่ะ
ได้แม่
ไอ้
ลูกค้าต้องซื้อต่อแล้วล่ะ
ขอบคุณน้องแก้มแล้วก็น้องเกดมากนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
BoyNana พารีวิว
ปิดท้ายกันด้วยเพลงนี้นะคะ เนื่องในวาระโอกาสวันเกิดน้องแก้มบอยร้องเพลง Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you. Yeah, that's right. Happy birthday to you. Come on with me. Happy birthday, happy birthday. Let's go. สุดท้ายครับ Happy birthday to น้องแก้มครับ Yeah.
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ